ที่ทรัมป์ เขาพาดพิงพรรคแรงงานของอังกฤษตอนแรกผมคิดว่าทรัมป์เนี่ยเขาพานหาเรื่อง พอผมไปดูโพสต์ใน LinkedIn ที่ทำให้เป็นประเด็นเรื่องนี้ตั้งแต่แรกขึ้นมาเนี่ย ท่านผู้ชมเคยใช้ LinkedIn ไหมฮะในไทยไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่แต่ว่าในยุโรปและในสหรัฐเป็นที่นิยมใน LinkedIn เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อโซเฟีย พาเทล นี่ผมให้ความเป็นธรรมกับนายกอังกฤษเคียร์ สตาร์เมอร์มากนะฮะและพรรคแรงงานมากว่าทรัมป์อาจจะหาเรื่องก่อนเสร็จแล้วพอผมมาดูในรายละเอียดเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะมันไม่เหมาะสมเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ไม่ใช่พลเมืองชาวอังกฤษธรรมดาที่แบบอยากไปมีส่วนร่วมในการหาเสียงแล้วก็ไปเดินเป็นหัวคะแนนธรรมชาติไม่ใช่ คือมันไม่ใช่เอาง่ายๆสมมติผมอยู่ในเมืองไทยอ่ะ แล้วผมจะไปช่วยเพื่อนที่สหรัฐหาเสียงให้กับคนซึ่งลงสมัครรับเลือกตั้งอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครห้ามผมใช่ไหมผมก็ไปเดินได้ แต่ว่าโซฟี พาเทลเป็นใครเป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของพรรคแรงงาน <laughs> พรรคแรงงานของอังกฤษนะฮะแล้วเธอทำอะไรเธอโพสต์ใน LinkedIn ว่ามี anyone would be willing มีใครอยากจะมีส่วนร่วมไปช่วยกันเพื่อเดินทางไปที่สหรัฐ willing to travel to US ไปด้วยกันไป help our friends ไปช่วยเพื่อนๆของเราหาเสียงเพื่อให้มีประธานาธิบดีผู้หญิงคนแรกหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของพรรคแรงงานของอังกฤษซึ่งเป็นพรรคซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ณเวลานี้ของนายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการนะฮะโพสต์ในพื้นที่สาธารณะ LinkedIn แชร์ message ซึ่งเธอรู้สึกผิดแล้วเธอก็ลบเธอลบนะฮะเพราะว่าเธอรู้ว่าผิดคือผมไม่ได้อยากจะหาเรื่องนักการเมืองในอังกฤษนะฮะแต่ว่านักการเมืองระดับตัวนักการเมืองอ่ะเป็น big name อ่ะมีตำแหน่งในพรรคด้วยนะฮะแล้วบอกว่าเฮ้ยพรรคพวกไปช่วยกันหาเสียงให้เพื่อนของเราเนี่ยแฮร์ริสชนะการเลือกตั้งในรอบนี้ได้ไหมเนี่ยในขณะที่พรรคของคุณเนี่ยมีผู้ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ณเวลานี้ของประเทศสหราชอาณาจักรผมว่ามันไม่เหมาะสมผมคิดว่าจริงๆแล้วคณะกรรมการ FEC เนี่ยอาจจะเอาผิดอะไรไม่ได้แต่ว่าถามว่าถ้าผมเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปเนี่ยผมจะชอบนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนนี้ไหม แล้วคุณก็อาจจะบอกได้ว่าสิ่งที่โซเฟีย พาเทลทำสิ่งที่หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของพรรคเลเบอร์ทำมันเป็นสิ่งที่เคียร์ สตาร์เมอร์ไม่ได้สั่งการก็คงจะใช่เขาไม่ได้สั่งการหรอกแต่มันก็แปลว่าคุณสั่งไม่ได้เหมือนกันไง ก็คือคุณคุมคนซึ่งเป็นฝ่ายบริหารพรรคไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ต้องบอกหรือเปล่าคุณเป็นนักการเมืองของประเทศหนึ่งอ่ะหรืออย่างน้อยคุณเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคการเมืองของประเทศหนึ่งอ่ะคุณไปยุ่งช่วยนักการเมืองอีกประเทศหนึ่งหาเสียงทำไมวะไม่ get อันนี้ปลื้มไม่ get อันนี้ไม่ปกติอันนี้ไม่ได้เข้าข้างทรัมป์ด้วยเพราะตอนแรกเมื่อวานผมเห็นข่าวนี้ผมคิดว่าทรัมป์หาเรื่องเฉยๆอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนักการเมืองระดับผู้บริหารในพรรคการเมืองใหญ่ในประเทศหนึ่งจู่ๆจะหาพรรคพวกไปช่วยหาเสียงในสนามเลือกตั้งใหญ่ที่สุดในอีกประเทศหนึ่งพิสดารครับพิสดารฮะไม่ว่าจะเป็นพรรคแรงงานที่เม็กซิโกพรรคแรงงานที่ไทยพรรคแรงงานที่อังกฤษฝรั่งเศส จะไปช่วยแฮร์ริสหาเสียง คุณก็เชียร์ผ่านการโพสต์ในโซเชียลก็ได้นะ ถ้าอยากเชียร์ทำ YouTube คอนเทนต์เชียร์ก็ได้ ครั้งนี้ประหลาดนะฮะ อีกข่าวหนึ่งซึ่งใหญ่โตเช่นเดียวกันคือจอห์นเคลลี่ข่าวลบในช่วงโค้งสุดท้ายจะเยอะ จอห์นเคลลี่เนี่ยเขาเพิ่งเปิดประเด็นใหม่ และบังเอิญจอห์นเคลลี่เป็นทหารระดับพลจัตวานะฮะ Brigadier General ที่ภาพพจน์ค่อนข้างดีในยุคสมัยของทรัมป์แล้วก็รับมือกับนโยบายของทรัมป์ในแบบที่เป็นคนที่พยายามที่จะสื่อสารให้กระทรวงกลาโหม กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ แล้วก็หน่วยงานในทำเนียบขาวต่างๆ เข้าใจ เป็นคนซึ่งทรัมป์ไว้วางใจอย่างมากในช่วงแรก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจอห์นเคลลี่เขาเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าทรัมป์เป็นคนซึ่งเอาใจได้ยาก แล้วก็มีความเป็น mercurial president สูงก็คือว่าเอาแต่ใจตนเอง คล้ายๆกับริชาร์ดนิกสันแล้วก็มีทัศนะที่ต้องการที่จะใช้อำนาจ คือไม่พอใจเวลาสั่งการแล้วไม่ได้เป็นไปตามที่ตนเองชอบ เพราะฉะนั้นพอเคลลี่ออกมาวิจารณ์ทรัมป์ในรอบนี้ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยมันเปรียบเสมือนกระสุนที่ทำให้เดโมแครตมีเรื่องมาหาเรื่องต่อ แล้วมันทำให้คามาลาแฮร์ริสเนี่ยใช้คำว่า fascist ในการกล่าวหาว่าทรัมป์เนี่ยเป็นเผด็จการ จอห์นเคลลี่เขาออกมาเตือนภาษาอังกฤษว่า propensity ภาษาไทยถ้าจะเรียกง่ายๆ คือแนวโน้ม ทรัมป์มีแนวโน้มที่จะ enjoy การใช้อำนาจ แล้วก็เป็นคนซึ่งไม่พอใจง่าย ไม่พอใจง่ายเวลาตัวเองไม่สามารถใช้อำนาจเหมือนกับผู้นำประเทศอื่น ซึ่งใช้อำนาจได้เต็ม แล้วในรอบนี้การกล่าวหาจากจอห์นเคลลี่มันค่อนข้างแรง เพราะว่ามีการใช้คำว่าฮิตเลอร์ คือเคลลี่เนี่ยมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยเคยพูดเคยใช้วาจาที่เหมือนกับว่าชมเชยฮิตเลอร์ <laughs> เคยใช้วาจาชมเชยฮิตเลอร์ express contempt for disabled veteran เป็นคนซึ่งเคยแสดงความไม่พอใจต่อทหารผ่านศึก ซึ่งเป็นผู้พิการชอบไปเรียกทหารผ่านศึกว่าเป็นผู้แพ้เป็น loser เป็น suckers ซึ่งจอห์นเคลลี่เขาเคารพทหารเขาเป็นทหาร คนซึ่งเคยทำงานให้ทรัมป์ก็จะพูดอะไรแบบนี้หลายคนเหมือนกันว่าทรัมป์เป็นคนซึ่ง enjoy การใช้อำนาจตนเอง แต่จริงๆแล้วประชาชนเขาก็ทราบว่าทรัมป์มีบุคลิกแบบนั้นนะฮะ แล้วจอห์นเคลลี่ก็ไม่ใช่คนแรกที่บอกว่าทรัมป์เนี่ยเหมือนกับฮิตเลอร์ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญมันคือประเด็นที่ว่าหนึ่งมันมีข่าวลบเกี่ยวกับทรัมป์เยอะในช่วงโค้งสุดท้ายที่พยายามที่จะออกแบบมา เพื่อให้ทรัมป์พ่ายแพ้ก็แสดงว่าทรัมป์นำจริงนะทรัมป์นำจริงตอนนี้นะฮะแล้วเคลลี่เขาบอกด้วยว่าถ้าดูความหมายของ fascism คือ far right authoritarian ultra nationalist political ideology and movement characterized by a dictatorial leader, centralized autocracy, militarism, forcible suppression of opposition, belief in a natural social hierarchy เขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยมีทัศนคติแบบนี้แหละ นิยมชาติ อุดมการณ์นิยมชาติ อุดมการณ์ที่เป็นอนุรักษ์นิยมฝ่ายขวาที่รักการใช้อำนาจในแบบที่มีการสั่งการจากบนลงล่าง และในการรวบอำนาจมาที่ส่วนกลาง และมีความต้องการที่จะใช้กำลังในการกดปราบฝ่ายตรงข้าม ซึ่งไม่ได้แปลว่าทรัมป์สามารถทำได้ตามใจชอบ แต่ว่ามีเขาเรียกว่ามี sensibility หรือมีรสนิยมเช่นนี้ เชื่อใน natural social hierarchy คือเชื่อในลำดับชั้นทางธรรมชาติในสังคม ซึ่งอันนี้ก็คือคล้ายๆแบบเหยียดเหยียดในเชิงชนชั้นอะแต่ว่าอาจจะเป็นในประเด็นเรื่องชาติพันธุ์หรือสีผิวอะไรเงี้ยนะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าจอห์นเคลลี่ไม่ใช่สเตซี่วิลเลียมและจอห์นเคลลี่ไม่ใช่คามาลาแฮร์ริสจอห์นเคลลี่ไม่ใช่ nobody จอห์นเคลลี่เคยทำงานใกล้ชิดทรัมป์ที่สุดในสมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีในปี 2016 ถึง 2020 เพราะฉะนั้นถามว่าเชื่อจอห์นเคลลี่ได้ไหม ผมว่าได้ แต่ประเด็นมันคือเชื่อแล้วไง เชื่อจอห์นเคลลี่ได้ แต่พูดตามตรงสิ่งที่จอห์นเคลลี่บอกไม่ได้เป็นข้อมูลใหม่สำหรับผม และไม่ได้เป็นข้อมูลใหม่สำหรับประชาชนชาวอเมริกัน คือประเด็นก็คือว่าคนที่เลือกทรัมป์อ่ะเขาต้องการคนซึ่ง authoritarian คือในที่นี้มันน่าสนใจมากคือว่าเขาไม่ได้ต้องการคนดี เขาต้องการคนซึ่งอยากจะใช้อำนาจกับผู้ซึ่งอพยพ เขาต้องการคนที่ไปขวางภารกิจของนาโต้ของ UN คือคนที่เลือกอ่ะเขามีรสนิยมที่จะได้ autocrat แบบนี้ มันไม่ใช่ว่าเขาเลือกเข้าไปแล้วทรัมป์กลายเป็นคนซึ่ง abuse power และเป็น autocratic leader แล้วเหมือนกับว่าคนไม่รู้ แล้วจอห์นเคลลี่เตือนแล้วคนก็บอกเออจริง งั้นไม่เลือกไม่ใช่ ที่จอห์นเคลลี่พูดมาคนครึ่งประเทศเขารู้ แล้วเขาเลือกอยู่ดี เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยคำเตือนของจอห์นเคลลี่อาจจะช่วยอะไรไม่ได้ อันนี้คำถามคือทำอย่างไรอะเวลาคนมันอยากได้คนซึ่ง abuse power เป็นมันตลกนะ มนุษย์นี่ประหลาดนะฮะ เวลาเราเห็นกรณีเรื่องของการใช้กำลังแล้วมันจะมีการกดดันให้ผู้นำนั้นไม่ใช้กำลังในการปราบฝ่ายตรงข้ามเอ้ยบางทีคนเขาอยากเลือกผู้นำซึ่งเป็นประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีที่พร้อมใช้กำลังจัดการกับฝ่ายตรงข้าม มันเป็นเรื่องซึ่งน่าเศร้าแต่จริงว่ามนุษย์เนี่ย enjoy sadism ในแบบนี้คำเตือนของจอห์นเคลลี่เป็นคำเตือนที่น่าฟัง และก็คงจะจริง คราวนี้ถ้าผมเป็นคนซึ่งใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยคำเตือนของจอห์นเคลลี่อาจจะทำให้ผมตั้งสติได้ และทำให้ผมออกไปแล้วก็ไม่เลือกทรัมป์แต่ผมเชื่อว่ามันเลยจุดนั้นไปละพลเมืองจำนวนมากเขา enjoy คนซึ่ง enjoy การใช้อำนาจ นี่เป็นเรื่องซึ่งประหลาดแต่จริงนะฮะ มันไม่ใช่เป็นความบังเอิญนะฮะ ที่ผู้นำในหลายประเทศเนี่ยเป็น autocratic leader เพราะ autocratic leader เขาใช้อำนาจเป็นและเขาได้รับความนิยมเพราะเหตุผลนั้นทำไมทักษิณชินวัตร popular ทำไมไรเยบเออร์โดแกน popular ทำไมในช่วงแรกประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน popular แล้วก็ชนะการเลือกตั้งในรอบแรกๆนะที่ยังไม่ได้เริ่มปราบฝ่ายค้าน คุณคิดว่าคนเขาเชื่อไหมว่ารัฐบาลอินเดียส่งเจ้าหน้าที่ไปเก็บ Sikh separatist leader ในแคนาดาเขาเชื่อ คนที่เลือกโมดีแหละเชื่อ แล้วเขาก็เลือกอยู่ดี รสนิยมของคนบางครั้งมันไม่ใช่รสนิยมที่ถูกต้องเสมอไปนะฮะ แต่มันเป็นรสนิยมของคน ผมยกตัวอย่างนิดนึงได้ไหมเวลาผมพูดถึงพรรคสีส้มพรรคสีส้มเนี่ยสมมุติว่าผมไปเลือกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยข้อแตกต่างสำหรับผมระหว่างธนาธรกับเท้งคือผมมี sense ว่าธนาธรเป็นคนซึ่งใช้อำนาจเป็น เพราะฉะนั้นธนาธรมีบุคลิกภาพที่ดึงดูดให้คนอย่างผมเลือกมากกว่าเท้งผมไม่ชอบคนซึ่งมีบุคลิกภาพเรียบร้อย แล้วก็ไม่สามารถ enjoy การใช้อำนาจได้ เท้งมีบุคลิกแบบนั้นสำหรับผม เท้งมีบุคลิกที่เรียบร้อยแล้วก็ by the book ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร นะฮะแต่ว่าบุคลิกของหัวหน้าพรรคจะต้องเป็นบุคลิกที่สามารถสั่งการแล้วก็ enjoy การใช้ power ระดับหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดด้านมืดของคนเวลาไปใช้สิทธิเลือกตั้ง เวลาผมไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยผมใช้ด้านมืดของผมในการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นผู้นำแต่ละคนที่ผมเคยเชียร์เคยสนับสนุนในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นผู้นำซึ่งใช้อำนาจเป็น แต่ว่าสำหรับผมคือต้องใช้อำนาจกับเรื่องที่ผมต้องการให้ใช้ นะฮะ เรียบร้อยมากๆน่าเบื่อ ผมเคยเลือกคุณชวนหลีกภัยเป็นนายกไหมไม่เคย เพราะว่าผมไม่ enjoy คนที่ใช้อำนาจไม่เป็น อาจจะเป็นคนดีก็ได้แต่ว่า it's boring น่าเบื่อนะฮะ โอบามาก็เป็นคนซึ่งใช้อำนาจเป็น โอบามาเป็นคนซึ่งไม่ใช่ by the book น่าเบื่อ นะครับและนั่นเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักการเมืองคนหนึ่งมีเสน่ห์ด้วยในบางครั้ง แต่ว่ามันต้องมีความพอดีในการใช้อำนาจ